แปลไทยโดยเพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ผมกังวลว่าแม่จะถูกลักพาตัวไป เราติดตั้งเครื่องดักฟัง แต่ไม่คิดว่าจะได้ยินเรื่องพวกนี้ครับ พ่อครับ พ่อยื่นมือเข้าไปช่วยเรื่องนี้ได้ไหม พวกลูกสบายใจได้ เรื่องของแม่ของลูกๆ พ่อจัดการเอง มามี่กลับมาแล้ว หิวหรือเปล่าจ๊ะ มามี่จะเตรียมอาหารให้ลูกทั้งสองคนเอง แต่ดูเศร้ามากเลยนะ พวกเราไปปลอบมามี่กันเถอะ พวกลูกอย่าเพิ่งใจร้อน เรื่องของผู้ใหญ่เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่จัดการเอง ถ้าเธอไม่ตามฉันไป งั้นก็ตัดความสัมพันธ์พ่อลูกกันซะ เอ๊ะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เย่จ้าเธอไม่มีอะไรอยากจะพูดกับฉันเลยเหรอ คุณต้องการให้ฉันพูดอะไรล่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ไม่ต้องหรอก มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ เย่ชาเธอ ถ้าประธานฮั่วไม่มีธุระอย่างอื่นก็ออกไปเถอะ ฉันต้องเตรียมอาหารเย็นให้ลูกๆอยู่ แล้วก็ทำให้เสื้อผ้าของคุณสกปรก ฉันจะชดใช้เอง
ใครเธอชดใช้กัน
ประธานฮั่ววางใจได้ ชุดตัวเดียวฉันจ่ายไหวอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ยังไงก็มีค่าขนมของสื่ออย่างอีก
เธอใช้เงินลูกยังไม่รู้จักอายอีกเหรอ
คิดซะว่าสื่ออย่างซื้อให้พ่อของเขาก็แล้วกัน ฉันยังมีอะไรให้เกรงใจอีกล่ะ ฮะ
ทำไมถึงทะเลาะกันอีกแล้วล่ะ
ทะเลาะกันนิดหน่อยก็ดีเหมือนไม่ดูมีชีวิตชีวากว่าตอนเข้ามาเยอะเลย นางก็ใช่
แผนขั้นแรกสำเร็จแล้ว หลายปีขนาดนี้ เรายังงงเหมือนเดิม ขั้นต่อไปคือไล่เขาสองพ่อลูกไปจากเมืองเอ ปล่อยพวกเขาหาความจริงในตอนนั้นไม่ได้เด็ดขาด ขนาดนั้นเลยเหรอ เจ๊จะจะมีปัญญาขนาดนั้นได้ยังไง อย่าลืมสิ ลูกชายตัวดีของพวกเธอสองคนวนเวียนอยู่รอบๆหล่อนอยู่ หากต้องการตรวจสอบอะไรนิดหน่อย หรือว่าอยากเห็นตระกูลเย่ฟื้นตัวขึ้นมาด้วยตาตัวเอง คนจากตระกูลเย่อยู่ที่เมืองเอไม่ได้เด็ดขาด ด้วยการกดดันของดาบตระกูลใหญ่หล่อนอยู่ไม่ได้หรอก
ทุกท่านวางใจเถอะ หลังจากนี้ฉันจะจัดการเอง
เซียวเหลียน ทำไมเหรอ
เหล่าเย่ ตระกูลหัวจับจ้องตระกูลเย่ของเราอีกแล้ว เพราะเขารู้ว่าฉันช่วยคุณออกมาก็สมควร <laughs> ฉันกับจิงไว้เกือบจ้า
ห้าปีก่อนก็เป็นคนพวกนี้ที่วางแผนใส่ฉัน ตอนนี้ยังไม่ปล่อยทางรอดให้ตระกูลเย่อีก
เหล่าเย่ค่ะ พวกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่ว่าตระกูลใหญ่จะเก่งกาจแค่ไหน แต่ก็ไม่น่ายื่นมือยาวมาขนาดนั้นได้ นั่นสิครับคุณพ่อ แค่พวกเราฟื้นตัวกลับมาได้ก็ไม่มีใครกล้ารังแกหนูกับแม่อีกแล้ว
ออกไปจากที่นี่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆเหรอ
เหล่าเย่ คุณเชื่อในตัวเองสิคะ แต่ครอบครัวเราสี่คนอยู่ด้วยกันก็มีความหวังแล้วล่ะค่ะ
ได้ งั้นพวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ จะได้ตัวหาจาจาเอง
พ่อ พ่อจะบอกว่าพวกเราต้องออกไปอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้ว ถ้ากูใหญ่ทั้งสามตระกูลไม่ต้องการให้พวกเราอยู่เมืองเอ หรือจะบอกว่าคนพวกนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมไม่จบไม่สิ้น ถ้าอยู่ที่นี่ต่อจะไม่ปลอดภัย จ๋าจ๋าต้องไปกับพ่อนะ พ่อหวังดีกับลูก
พ่อพ่อไปจ้ะค่ะ หนูไม่ไป
เย่จ้ะว่าลูกไม่รู้หรอว่าที่ตระกูลเราล้มละลายนั่นเป็นเพราะตระกูลหัว มาถึงตอนนี้แล้ว ลูกยังไม่ยอมไปเรื่องหัวเปยอีกเหรอ
พ่อคะ เรื่องตอนนั้นบางทีหัวเป่ยถิงอาจไม่รู้ก็ได้ แล้วก็พ่อคะ หนูมีลูกกับผู้หานถิงแล้วด้วย ลูกของหนูอยู่ที่นี่ หนูไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ
นี่แกมีลูกกับศัตรูกันเหรอ นี่แกทำลายตระกูลแยกขายหน้ามากเลย แต่ไม่ใช่ถึงมีลูกสาวอย่างแกได้กันเนี่ย ตระกูลแยกกับเราไม่มีทางเลี้ยงลูกกับตระกูลหัวนั่นเด็ดขาดแกทิ้งเด็กไว้กับผู้หาจริงซะ แล้วฉันก็ไม่ได้ให้แกติดต่อกับเขาอีก พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พวกเราจะออกจากเมืองเอ ถึงตัวต้องจับตัวแกไป ฉันก็จับตัวแกไปจากที่นี่
ฉันควรทำยังไงดีนะ
ผู้ช่วยเหลือ ช่วยฉันสืบหาคนหนึ่งทีสิ